สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะในวันจันทร์นี้นะคะจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะวันนี้เด็กๆจะได้เรียนนะคะเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะนั่นเองนะคะะมาดูนะคะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะนะคะคำว่าบทร้อยกรองนะบทร้อยกรองคืออะไรนะคะเด็กๆนะบทร้อยกรองก็คือนะคำประพันธ์นะคะหรือถ้อยคำที่เรียบเรียงนะอย่างมีระเบียบถูกต้องตามข้อกำหนด ของการแต่งคำประพันธ์ชนิดนั้นๆ คำประพันธ์ประเภทบทร้อยกรองมีหลากหลายชนิดเช่นกลอนกาบโคลงนะคะอ่ะมาดูนะต่อไปนะคะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเป็นการอ่านออกเสียงนะคะบทร้อยกรองนะวิธีการอ่าน อ่านได้สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ อ่านออกเสียงปกตินะ คืออ่านออกเสียงเหมือนการอ่านบทร้อยแก้ว แต่ว่ามีการแบ่งจังหวะ ตามประเภทของบทร้อยกรองซึ่งแตกต่างกันนะคะ ข้อที่สองก็คือนะอ่านเป็นทำนองเสนาะก็คืออ่านมีเสียงสูงต่ำ หนักเบา สั้นยาวเอื้อนเสียงหรือเน้นเสียงสัมผัสให้ชัดเจนไพเราะแสดงอารมณ์ตามเนื้อหาของบทร้อยกรอง นะคะ มาดูต่อไป หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า อ่านออกเสียงคำให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธี นะข้อที่สอง อ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองนั้นๆข้อที่สาม อ่านให้ถูกท่วงทำนองของบทร้อยกรองแต่ละชนิด ข้อที่สี่ การอ่านทำนองเสนาะ ต้องรู้จักทอดจังหวะ เอื้อนเสียงหรือหลบเสียง มีเสียงสูงต่ำตามลักษณะของบทร้อยกรองแต่ละชนิด ข้อที่ห้า อ่านด้วยน้ำเสียงชัดเจน นุ่มนวลน่าฟังเสียงไม่ค่อยหรือดังเกินไป ข้อที่หก อ่านออกเสียงสื่ออารมณ์ ไปตามเนื้อเรื่องเช่น ร่าเริงเศร้าโกรธ มาดูนะคะ จังหวะนะคะการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง ซึ่งในระดับชั้นป สี่ นะคะก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การแบ่งจังหวะ การอ่านออกเสียงนะกลอนสี่ กลอนสุภาพ โครงสี่สุภาพและกลอนบทละครมาดูนะคะการอ่านออกเสียงกลอนสี่นะคะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนั่นเองนะคะหรือกลอนสี่นะใช้จังหวะการอ่านนะคะเป็นสอง สองเหมือนกันทุกวรรคนะคะกลอนสี่ก็คือนะคะแต่ละวรรคอ่ะนะคะจะมีอยู่สี่คำอ่ะดูตัวอย่างนะคะ ข้างหน้านี้นะอ่ะดูแป๊บหนึ่งนะคะ วรรคแรกวรรคหน้านะคะวรรคหน้านี้นะคะ ถ้าในประเภทของกลอนสี่นะมันจะมีสี่คำนะคำที่หนึ่ง นะคะคำที่สอง วรรคหน้าสองคำ นะคะ วรรค ต่อมา อีกนะคะสองคำสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นวรรคหนึ่งมีสี่คำเวลาแบ่งจังหวะการอ่านก็เป็นสองสองยังไงเครื่องหมายสีฟ้านี้ก็คือเครื่องหมาย อ่า แบ่งจังหวะการอ่านนั่นเองนะคะ วรรคต่อมานะคะอ่าวรรคที่หนึ่งอ่าวรรคที่สองอ่ามาดูสี่คำเหมือนกันนะคะตั้งใจ ศึกษา นะคะนี่ก็คือการแบ่งจังหวะของกลอนสี่นั่นเองนะคะอ่ามาดูนะคะคุณครูจะอ่านให้ฟังหรือเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูก็ได้นะคะอ่าพร้อมกันเลยนะอ่าสองสาม เด็กเอ๋ยเด็กไทย ตั้งใจ ศึกษา เติบใหญ่ภายหน้า วิชาเลี้ยงตน แสงแห่งปัญญา มีค่ามากล้น ส่องทางให้คน พ้นความ ลำเค็ญอ่ะเราจะไม่อ่านต่อกันนะคะอย่างเด็กเอ้ยเด็กไทยเราจะไม่ต่อเราจะมีเว้นวรรคนิดหนึ่งนะคะก็คือว่าจังหวะการอ่านของเขานั่นเองนะคราวนี้มาดูนะคะคุณครูมีนะ คลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะของกลอนสี่นะให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะแล้วก็ให้เด็กๆนั้นสังเกตการออกเสียงนะคะ เป็นทำนองเสนาะด้วยนะเราจะได้ฝึกกันนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆนะคะ เชิญเลยนะคะเชิญฟังเลยอ่าไป
บทประพันธ์เรื่อง วิถีเด็กไทย ผู้แต่ง มิ่งขวัญ กิติวรรณกร เด็กเอ๋ยเด็กไทย ตั้งใจศึกษา เติบใหญ่ภายหน้า วิชาเลี้ยงตน แสงแห่งปัญญา มีค่ามากล้น ส่องทางให้คน พ้นความลำเค็ญ คิดดีทำดี ไม่มียากเข็ญ ชีวิตร่มเย็น เป็นสุขกายใจ ขยันสรรสร้าง อยู่อย่างเป็นไทย รู้เก็บรู้ใช้ ทำในสิ่งดี ดำรงเอกลักษณ์ มีศักดิ์มีสี เสน่ห์ประเพณี มีอยู่คู่ไทย ควรเห็นคุณค่า รักษาเอาไว้ มีความภูมิใจ ในชาติของเรา
อ่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะมากนะเด็กๆไปฝึกออกเสียงนะคะอ่านี่คือการอ่าอ่านทำนองเสนาะอ่ากลอนสี่นะคะอ่า มาดูต่อไปนะคะ การอ่านกลอนสุภาพนะ กลอนสุภาพนะคะใช้จังหวะการอ่านเป็นสาม สอง สามหรือสาม สาม สามนั่นเองนะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรคนะคะเด็กๆสังเกตนะคะกลอนสุภาพที่คุณครูนำมาให้ดูนะเป็นตัวอย่าง เครื่องหมายนะคะทับสี ฟ้าฟ้านี้ก็คือเครื่องหมายแบ่งจังหวะการอ่านนะคะ กลอนสุภาพวรรคหน้านักเรียนดูนะเขาบอกว่านะคะให้แบ่งจังหวะการอ่านเป็นสามคำวรรคหน้ายิ่งสิทธิ์เรียนอันนี้สามคำนะคะ วรรคต่อมานะคะเว้นนะคะวรรคอีก นะคะ สองคำก็คือจำเริญเห็นไหมคะคำมีสองคำคือจำกับเริญนะ ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายนะคะสามคำนั่นก็คือเกิน ครูแล้วก็รู้นะ วรรคที่สองวรรคต่อมาก็เหมือนกันยิ่งเชิดชูสามคำเหมือนกันความดีนะสองคำนะที่อยากเห็นนี่ก็สามคำนะคะนี่คือการแบ่งจังหวะเว้นแต่ว่านะคะถ้าเป็นวรรคไหนที่มันมี มี อาจจะอันนี้มันมีกี่คำนักเรียนดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดคำ ถ้าวรรคไหนนะคะอันนี้เรียนสังเกตเลยก่อนก่อนสุภาพเนี่ยมันจะมีแปดคำ แต่ถ้าวรรคไหนมันมีเก้าคำเขาก็จะรวบเห็นไหมคะเป็นสามสามสามแต่ในนี้ไม่มีตัวอย่างให้เห็นนะให้เด็กๆจำไว้นะคะนี่คือกลอนบทการแบ่งจังหวะ ของกลอนบทละครนะคะก็อ่าโทษทีของกลอนสุภาพนะมันจะคล้ายๆกันกับกลอนบทละครเดี๋ยวครูก็จะพูดสับสนนิดนึงนะคะ อ่ากลอนบทอ่ากลอนสุภาพนี้นะคะเรียนจำไว้เลยว่ามันวรรคหน้าจะมีแปดคำวรรคหลังจะมีแปดคำ อ่ายกเว้นจะมีกรณีพิเศษอาจจะมีเก้าคำซึ่งดังนั้นเราก็จะแบ่งการอ่านเป็นสาม สาม สามนะคะอ่าต่อไปมาดูอ่ากลอนบทละครนะมันจะคล้ายๆกันนะคะ กลอนบทละครนะคะลักษณะบังคับของกลอนบทละครอ่ะ วรรคหนึ่งกำหนด หกถึงเก้า คำ นะคะอ่า กลอนสุภาพจะมีแปดคำใช่ไหมอันนี้หกถึงเก้าคำก็มีนะเจ็ดคำก็มีแปดคำก็มีเก้าคำก็มีนะคะ อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับนะการแบ่งวรรคตอนของกลอนบทละครอ่ะมันก็จะขึ้นอยู่กับ อ่าจังหวะนะคะหรือจำนวนคำในแต่ละวรรคอย่างเช่นนั่นมาดูนะคะ วรรคที่มีหกคำ นะคะก็จะใช้จังหวะนะคะการอ่านเป็น สอง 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 อ่าถ้ามีถ้าวรรคไหนมีเจ็ดคำก็จะใช้จังหวะการอ่านเป็น สอง สอง สามหรือสาม สอง สองก็ได้นะต่อไปนะคะวรรคที่มีแปดคำก็ใช้จังหวะการอ่านเป็นสาม สอง สามก็คล้ายๆกับ กลอนสุภาพนะคะที่คุณครูได้กล่าวถึงที่ผ่านมานะ ต่อไปนะคะวรรคที่มีเก้าคำก็จะใช้จังหวะในการอ่านเป็นสาม สาม สามนั่นเองนะคะอ้าวเด็กๆมาดูนะคะคุณครูมีตัวอย่างนะคะ กลอน บทละครให้เด็กๆได้ดูกันนะเห็นไหมคะ วรรคหน้านะวรรคแรกเห็นไหมคะสาม สอง สามเหมือนกันการอ่านนะคะ วรรคที่สองวรรคต่อมาก็เหมือนกันนะคะสาม สอง สาม นี่คือนี่คือการเว้นวรรคจังหวะการอ่านนั่นเองนะคะอ่ะ มาอ่านพร้อมๆกันนะคะหรือฟังคุณครูอ่านก็ได้นะคะถ้าใครอ่านได้ก็อ่านไปพร้อมๆคุณครูนะคะฝึกออกเสียงนะคะเว้นวรรคจังหวะการอ่านนะอ่าพร้อมนะคะ ประทานโทษโปรดด้วยเถิดเจ้าขา ข้ามาหาพระร่วงผู้เป็นใหญ่ ตูข้านี้เป็นคนไทย มาไกลละจากละโวธานี ทราบว่าพ่อเมืองของข้าเจ้า เข้ามาผนวดอยู่ที่นี่ ตู่ข้าจงรักภักดี หวังที่จะกราบพระบาทา แม้ว่าพระร่วงเธอปราณี บางทีจะรับไว้เป็นข้า ขอท่านจงได้เมตตา จงโปรดช่วยพาข้าไป ไปคุณครูมี วิดีโอนะคะการอ่านเป็นทำนองเสนาะให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะเด็กๆดูแล้วให้ฝึกออกเสียงนะคะแล้วก็ ทำความเข้าใจในเรื่องของการเอื้อนนะคะการออกเสียงเสียงขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำ การหลบเสียงนะเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ไปฝึกกันอ่ะเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ไป
บทอาขยานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง พระอภัยมณี ตอน สุดสาครเข้าเมืองการเวก บัดเดียวดัง อังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหา เห็น โยคีขี่รุ้ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจน บนบรรพต แล้วสอนว่า อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเท่าวัน พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดา มารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่ง พึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึ
เจรจา แม้นใครรักรักมั่ง ช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานนาง รู้สิ่งใด ไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษา ตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอา ไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรัก เป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา
เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะไหมนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกออกเสียงนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีงานให้ทำนะคะอ่าแต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเรื่องต่อไปก่อนเนาะ อ่าการอ่านโคลงอ่าสี่สุภาพนะคะอ่าโคลงสี่สุภาพนะคะ ใช้จังหวะการอ่านวรรคหน้านะคะ เป็นสอง สามหรือสาม สองก็ได้นะคะ แล้วแต่คำแล้วแต่จำนวนนะคะของคำนะส่วนวรรคหน้าก็จะเป็นอ่ะโทษทีส่วนวรรคหลังก็จะเป็นสอง สองนะคะ สังเกตตัวอย่างนะนักเรียนนะคะ เห็นไหมอ่าคุณแม่หนานะคะสามคำนะหนักเพียงสองคำนะจังหวะการอ่านก็จะใช้ตรงนี้นะคะสาม สองพระสุธาเห็นไหมคะ อ่า เด็กๆมาอ่านออกเสียงพร้อมกันกับคุณครูนะคะครูอ่านเป็นตัวอย่างในวันนี้นะอ่า ให้รู้จัก อ่าเว้นวรรคจังหวะการอ่านโคลงสี่สุภาพนะคะอ่ามา คุณแม่หนา หนักเพียงพัสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างสิครา เมรุมาตร คุณพระ อาจารย์อ้าง อาจสู้ สาครอ่ะนี่คือจังหวะนะคะ การอ่านโคลงสี่สุภาพนั่นเองอ่ะคุณครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ฟังเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงโคลงสี่สุภาพด้วยอ่ะพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมกันเลย
โคลงรูปกนิษฐ์ คุณ แม่นา หนักเพียง พระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พางสิครัง เมรุมาตร คุณพระอาจารย์อ้าง อาจสู้สาคน
จบไปแล้วนะคะเป็นยังไงเพราะไหมนะเพราะนะคะเด็กๆก็ไปหัดนะออกเสียงนะคะโครงสี่สุภาพหรือว่าโคลงโลกนิตนั่นเองนะคะมาดูต่อไป อ่านี่เราได้ท่องแล้วคุณครูเคยฝึกเด็กๆแล้วตอนเปิดเทอมใหม่ๆนะคะอ่ะมาฟัง นะคะโอเค
บทอาขยาน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สยามานุสติ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ใคร รานใครรุกดาว แดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อกอง เกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยัง ยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือนมอดมวย หมดสิ้น สกุลไทย
อ่า เป็นยังไงบ้าง เพราะไหมอ่าเด็กๆฝึกออกเสียงให้ถูกนะคะอ่าออกเสียงทำนองเสนาะนะอ่ามาดูทีนี้นะคะสรุปความรู้นะการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะได้ถูกต้องตามลักษณะคำประพันธ์และอักขระวิธีอ่ารู้จักเอื้อนเสียงนะแสดงอารมณ์ตามเนื้อหาก็จะทำให้บทร้อยกรองนั้นเกิดความไพเราะน่าฟังนะคะอ่าฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆนะ คลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้นะคะโดยเฉพาะคลิปบทอาขยานหลัก นะที่ครูเปิดให้ดูแล้วนะคะ คุณครูนะคะจะให้ เด็กๆนะ ทำงานส่งคุณครู นะโดยนะคะเด็กๆฟังให้เข้าใจนะลูกโดยนะคะให้เด็กๆไปฝึกออกเสียง นะคะบทอาขยานหลักเรื่อง พระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาลเวกนะคะเป็นทำนองเสนาะนะดูตัวอย่างจากคลิปวิดีโอแล้วไปฝึกฝนการออกเสียง แล้วก็ ทำคลิป นะคะ การ ออกเสียง บทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะนะคะนั่นคือบทอาขยานหลัก ส่งคุณครูนะคะอ่าคุณครูให้เวลาทำคลิป สองวันนะคะแล้วก็ส่งคุณครูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราจะต้องทำคลิปอะไรยังไงบ้างสำหรับเด็กๆที่ไม่ได้เข้าเรียนในวันนี้ด้วยนะคะก็จะได้เห็นนะคะว่าเรามีงานอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการอ่านออกเสียง บท ร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะนะคะคุณครูก็ฝากเด็กๆไว้นะคะไปทบทวนความรู้นะคะแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงทำนองเสนาะให้ไพเราะตามที่คุณครูได้ สอนนักเรียนไปในวันนี้นะคะ แล้วก็ หวังว่าเด็กๆจะนำไปนะคะปรับปรุงนะคะการออกเสียงการอ่านของนักเรียนให้ถูกต้องพร้อมกับทำคลิป ให้ ดูไพเราะนะคะตาม หลักของการอ่านทำนองเสนาะด้วยนะคะวันนี้นะถ้า เด็กๆพร้อมแล้วนะคะในการทำคลิปวิดีโอนะคะคุณครูเด็กๆสามารถที่จะย้อนกลับไป ดูที่คุณครูส่งให้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะนะคะ คุณครูก็ขอจบนะคะการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ